ที่บ่มาเนาะบัดมือเลขเขาออกมา
โอ้ยจังซั่นล่ะตา
ก็บ่ทันกันนะค่าเลย
เออ อ้าวสวัสดีครับผมปู่เยี่ยมพารวย
มีแต่แลนน้ำก้น มีแต่แลนน้ำก้นเขาตลอดมาเลย
พากันมายามตาใจกับแม่วาลีอีกเที่ยหนึงเพิ่นเฮ็ดอีหยังวุ้นี่เฮ็ดอีหยังล่ะตาเนี่ย
ธรรมดา เขาดินบักแตงครับ
โอ้เข้าดินบักแตงโอ้ใส่ปุ๋ยแล้วเข้าดินพร้อมบ่
ครับ ครับครับเขาผ้ากันไว้
เอ
มันจะได้ขึ้นข้างมัน
อ โอ้ยซ้ำ ว่าอีหยังมึงจักยากหยังบ่ได้มาเนาะอันยามบ่ได้หาเข้าจังได๋ล่ะตาเว้าสู่ฟังดูเข้าจังได๋งวดว่างั้น
อืม หืม เขายังว่าสองหางว่ะ
ไปได้มาแต่ไสมันคือคักแน่
โอ้ยยายรีบไปรูปเอาอยู่ข้างมาปูน
เออ
ปูตาบาด
เออ
เขาให้มาสองหาวันนี้เก็ตตัวเดียวโคโลก็คือยังเว่ากันเราเก็ตก็ได้
เออเอองวดนั้นมันเข้าเจ็ดศูนย์จังๆเนาะ
ครับ
มือเอ้ยว่าไป
ให้เก็ตตัวเดียวโคโล
เออ
วันนี้เพิ่นในเบิ่งที่เป็นช่องไหนบุญ
เบิ่งหม่องได้
นั่นดิ
นี่นี่ข้างต้น
ต้นไม้นั่นบ่
ปลูกเข้าครับ
โอ้ต้นนั้นบ่ให้ได้เจ็ดตัวเดียว
นั่นแหละต้นนั้นหลายเก็ตตัวเดียวล่ะเรา
เอ้ยเก็บทุกตัว
เออ
จะให้แต่เก็ตกูเทือนล่ะแต่ว่า
ต้นขาวคางตูบแล้วติ
ครับเห็นเขาเด่นเจ็ดก็สิเด่นน้ำเขาบ่แต่ว่าเว่าอยู่
เออได้ยินบ่ล่ะเอ้ยเอายายวาลีแล้วไปเว้าสู่ฟังแล้วได้ล่ะงวดนี้
จังว่างวดนี้จังมันเพิ่นได้ตัวใดบุไปหาปูก็ได้จังว่า
แล้วฝันแล้วเอาไปแล้วติไปหาปู่แล้วบ่
เอาไปส่อง
ฮะ
ไปส่อง
เอาเอาเว้าสู่ฟังด้วย มีแต่ผู้ขึ้นฮอด
ได้รูปปูอยู่บ่เขา
รูปโพดรูปไร้โตโพด
เออ
รูปข้างมาแล้วโยนมา
หยอกมาทั่วทีบเลย หยอกมาทั่วทีบหรอกข่อยนะ
แล้วว่าจังไดล่ะบาดนี้
เอ้ยเมื่อคืนไปเล่นน้ำ เมื่อคืนนั่นไปเล่นน้ำลูกน้ำหลานบ่สะดอก
มันมาเล่นน้ำเพิ่นเอามามาเดือมาสีมา
เอ อสิเอา อันสิเอาเงินเอาคำไปให้มันบ่สะดอก จักพันสองพันนี่แม่นบ่สะดอกว่า
อืม
ก็เว้าไปตามบ้าคนนี้ละ
เออ
ไปรูปอีถือ ถือว่าอะไรวะ ว่าสามหาบ่ ไปเห็นเป็นตัวเก่า
เออ
บัดนี้เป็นรูปตัวหนึ่งบัดนี้เลยเห็นเจ็ดสาม
เออ
กับสี่ห้า
งวดนี้บ่
เออจุ่มอยู่น้ำกัน
เจ็ดสามกับสี่ห้า
เออ
โอ้ จุ่มอยู่นำกันว่าติ
เออ
สิให้เจ็ดสามแล้วบ่
จากแล้วตั้งลูกสาวว่าเมีย หกขาได้หันว่าซั่นเอาแน่มันบ่ไปน้ำกูอีกแล้วสะดอกนี่ละเนี่ยมันบ่ได้เงินสะดอก
เออ
แล้วกูบ่กล้าซื้อตัวเนี่ยสะดอก
อันโตฝันคือเก่าได้ไหมยืนยันบ่
ตัวฟันคือเก่า
ฮะ
มักคือเก่า ข้อยว่าแม่นแท้จ้ะแม่นอยู่
ตัวใดอันเป็ดสองตัวน่ะ
เออ
ลอยน้ำมาน่ะ
เออเพราะว่าข้อยไปเถียงกับนายขี้คักโพดเว้ย
อืม อืม ครับ
แล้วว่า ข่อยเห็นหยอกเราดี
มันก็แปดสองอันนี้เจ็ดสามมันก็ใกล้ใกล้เคียงกันได้แปดสองเจ็ดสามแต่มันก็ยื่น
อืม เออคันคันสิขยายไปก็สิว่า
ยื่นโตกันมันขยายกัน
ก็คันสิขยายไปก็สิว่าแปดสองแปดสามไปหันเนาะ
ครับมันก็จะอยู่นี่ละ
เจ็ดสองเจ็ดสามไปหันนั่นวะ
อยู่นี่แล้ว
เออบ่ไกลกัน
ลูกใส่ขอไล่มาว่าละสามสามแปดดิ
บ่ไกลกัน
ฮะ
ลูกใส่ขอไล่มาว่าสามแปด
งวดนี้บ่
เออ
สามแปดแปดสามเนี่ยมันก็ใกล้ๆกัน
อืมมันก็ใกล้เคียงกัน
ผู้
มัน
ยังวะ
เอ่อผู้ใดมักแปดสองก็ต้องเอาแปด
ก็ถามแม่แล้ว
มันบ่ไกลกัน
สามไว้อย่างน้อยเห็นบ่
มันถามแม่แล้วว่าจะมักตัวใดนะแม่สั่นห่วย แม่มักแปดสองแล้วสองแปดแล้ว
เออ
มันเลยไล่มา
เออ
ลูกตัวซื้อลูกซื้อนี่เด้ว่าสั่น
โอ้ตัวฟันที่แรกนี่ตัวนี้เป็นตะมันน้ำคักเนาะแปดสองนี่เนาะแม่เนาะ
ว่าเขาว่านเขาได้แล้วดิ
เออ หาหลักร้อยใส่เนี่ยตาใจเอาตัวใดใส่หลักร้อย
มันใจย่างไงดิ
คันเป็นแปดสองเนี่ยเอาหลักร้อยตัวใดใส่
จัก ข้อยก็ว่าไหนให้ไก่ตอดให้ ไก่ตอดเนี่ยข่อยเมื่อมันตอดตอด หาออกมาตัวเดียวโคโลแต่ว่ามันตอดสองเทื่อ
เออ
ตอดหาออกมาแล้วมันตอดทั้งในอีกสองเทื่อแล้วก็คือจังมันบ่หยิบออกเลย ให้ยายเบิ่งมีแต่หาตัวเดียวโคโลบัด
งวดก้อนนี่บ่
งวดบางนึงนี่แล้วงวดออกสองหานี่แล้ว
งวดวังนึงนี่ เอองวดสองหาหั่นล่ะ
เออยายลี่สิเขียนให้ข่อยไปซื้อบัดนี้ข่อยว่าโอ้ยยายบ่มีเงินจะไปซื้อแม่น
เออ
ข้อยเขียน
เหรอท่านข่อยว่าน่ะ
โอ้
อันสามหา
แล้วเขียนให้ไปซื้อสองตัว
อืม
หาสามสองหาหาสอง
เออ สองห้าห้าสองแล้วเขียนให้แล้วแล้ว
อืม
เอาเนี่ยไปให้ลูกโทรซื้อให้เด้อ
ท่วมที่ได้บินให้ข่อยแล้วข่อย
เอาสองตัวข่อยว่านะ
ข่อยก็เลยว่าโอ้ยบ่ไปซื้อแม่มันละยายฉันหรอก
อืม
บ่ไปซื้อหัวมันละสัตว์บ่มีเงินเงินหน่อยมันสิเบิดว่าซั่น
เงินหน่อยไปซื้อก็สิเบิดว่าซั่นเว้ากัน
ฮ่าฮ่าฮ่า
พอว่าดิ
เออ
ข่อยตั้งเว้า
ข่อยก็บ่โทษดอก
ข่อยว่าข่อยบ่ไปซื้อแล้วก็เลยนั่นได้ให้เราไปขอปูแล้วโอ้ยบอกปูแล้วเฮาบ่ได้ซื้อดีเงินบ่มี
เออ โอ้ยออกเข้าออกแน่เนาะ
อืม
มือออกทีละอันเขียนให้กันไว้ซื้อ
น้ำเชี่ยก็บ่โทรมาเด้ธรรมดาเพิ่นว่าจังสิโทรมาดิ
เออมื้อสิไปซื้อนั่นละรถอ่ะ
เออเออ
มือถือซื้อมือเลขกันนั่นแล้วโลด
มือเรียกออกรถเหรอตี
ครับมือเลขออกน่ะข่อยก็ให้ไก่ตอดมือเลขออกกันละ
เอานี่ไปซื้อเด้อว่าซั่น
อืม
ให้ลูกโทรให้ว่าซั่น
อืม
ไก่ว่นหลายข่อยก็เลยว่าให้มันตอด
โอ้ยแม่นไปซื้อกับไว้ดอกตา
อืม
มันไปสนเลขแม่นำหนึ่งสี่สองห้าสี่ห้าสองเขาบ่ขายเลยสี่สองสองสี่ห้าสองสองห้า
อืม ว่าคันมันเฮาซื้อแต่มือแรกแต่เฮาได้มาแต่ที่แรกก็สิไคอยู่
เขาก็บ่ขายคือเก่าเขาถาฟังเลขแม่นำหนึ่งเออ
เขาก็รอฟังคือเก่า
อืม
บ่ได้เด้
แม่นแดงคือเขาแต่กับเลขเฮาคือว่าตัวมันสิออกมันก็เข้ากับเลขเฮาโลดเป็นแม่นจังไดบ่
เออ เอางวดนี้
แม่นเขาล็อกใส่มันบ่แม่
งวดนี้ก็แปดสองแล้ววันที่ยืนยันคือเก่า
แปดสองสองแปดเนาะ
เออเอาแม่วลีเจ็ดเก้ามักว่าเลขเจ้าเคยถึกเนี่ย
บ่
เก้าหนึ่งเด้
บ่ มักศูนย์เก้าสองเก้าศูนย์
มักศูนย์เก้าเก้าศูนย์ อืมขั้นแปดสองมาศูนย์เก้าไปล่าง
ของยายนี่มันบักแตง
แม่น
ไปทำนองนั้น
บ่
บ่แม่น บ่แม่น
เมียหยัง
เบี้ยมัน
มันว่าซั่น
มันปลา
หึ
มันปลาเท่านั้น
แม่นบ่
อืม
สุดละ ข่อยบ่มักอันอื่น คันมักตัวนั้นแหละกะคันว่ามีตัวมักอีกบ่ก็มี ศูนย์เก้าเก้าศูนย์เท่านั้น
อ่าฟังเอาเด้อเอฟ
ตั้ง
ซี ก็ได้
ซื่อ
ศูนย์ก็เป็นหนึ่ง
แม่วาลียังยืนยัน แปดสองคือเก่าเด้อ โตฝันนี่เราว่าท่านยืนไว้ก้อนเราว่าท่าน โตเพิ่มเติมนี่ก็ เอาฟังประกอบพิจารณา เป็นแนวทางไว้สั่นละ
มามา ตอนมามาสีน่ะย่านไรล่ะหลุดออกจากมาได้จูงแขนตุใจของห้องไว้ไว้ก็ยังวะ
เออ
ว้า
เออ พากันได้เลขดีครับเลขดีเนี่ย
มันได้คู่งวดข่อยบ่สนใจ
เออ เออ
ตัวนี้น่ะมันได้งามอยู่
มันซื่อๆ
เออ
ตัวเจ็ดศูนย์เนี่ย
เออ
มันมีแต่เจ็ดเท่าอย่างใส่กระถามกันอยู่
เจ็ดตัวเดียวเลยจี
เจ็ดตัวเดียวโคโล
บ่มีแนวใส่แต่ว่าใส่ศูนย์เนาะ
มันเพราะว่ามันต้องมันต้องเอาศูนย์ใส่ไปหยังกับบ่พากันคิดว่า
เออ
คิดก็บ่ซื้อ
เออบัดเลขออกมามันออกจังซี่ตัวจังได
เออเอาไปเบิ่งต้นไม้ก่อนต้นไหนก็ละยาย
นั่นละต้นนั่นล่ะต้นหัวปอก
เอาละ ต้นนั้นอานั่นขายโซ่หอยต้นนึง
โอ้อยู่ต้นบกนี่บ่ ฮะมาเบิ่งดูบ้านเนี่ย สิเห็นคือเก่าบ่ เอาอยู่สูงอยู่ต่ำเพียงใดล่ะยาย เออถึงหัวปวก เอออยู่ใกล้ตูบนี่เนาะ อันนี้ก็เป็นต้นบกเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ต้นกระบอกมันก็มีเปลือกธรรมดานี่ละ เปลือกกระคูออกก็ธรรมดานี่ละ โอ้เห็นแต่จอมปลวกนี่ละยายเอ้ย เห็นแต่จอมปลวกนี่ละว่าหั่นดอก ฮ่าฮ่า โอ้ยบอกคุณปู่เยี่ยมนี่ ตาไว้เด้อพ่อแม่พี่น้องไอ้เอียงก็ได้ เออ อ้าวมาสมนาแล้วพี่ โอ้มันคือหาบแท้นานี่ น้ำทั่วถึงกันเบิด ครับว่าหลังงามครับว่าหลังครับ เฮ็ดนาอยู่สองให้ยายวาลีให้พุ่นกับให้พี่ อ่าเขางามๆครับ
ไปเยี่ยม ไปเบิ่งต้นที่หกที่เจ็ดสุดไป
อยู่ไสล่ะ
ต้น ที่อันอยู่หนาอยู่ที่หนึ่งต้นที่สอง
เวลาตูกระเบื้องเนี่ยมองไว้มองไว้ดีน่ะ
เออตัวนี้คือไว้บาทนี่ โอ้ตัวนี้เอาเบิ่งเอาเด้อบาทนี่ คือโตใดแล้ววะ โอ้ตัวนี้คือแปดวาดหนึ่งเนาะ แปดหรือสาม เจ็ดหรือเก้า ต้นยูคาก็มีแต่ต้นใหญ่ๆโอ้ ตัดไปขายก็สิได้หลายตันที่เนาะ แม่วาลีก็เฮ็ดแต่การเกษตรนี่ละปลูกบักอื้อบักแตง ปลูกข้าวปลูกน้ำ บ่ได้อยู่ได้เซาดอก อืมเอามองนี่เท่านี่สองคือนี่เออนี่เห็นว่านี่เห็นว่านี่เจ็ดนี่ เจ็ดคักๆนี่ เออตัวเทิงนี่เก้านี่เก้าเก้านี่นี่เก้าเจ็ดนี่เก้า เจ็ด นี่คือหนึ่งเอาเก้าหนึ่งเจ็ดตัวเนี่ยโอ้งามไว้บาท คัก อ่าคือบ่ เอฟซีแฟนช่องอะไร เก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้า อืม หนามเกาะ เฮ็ดเฮือนได้พุ่นแล้วคันใหญ่วันนี้ พูดใหญ่คักแต่ละต้นน่ะ อ่าเบิ่งเอาดูครับมันใหญ่คักแน่แท้ ไม่อยู่คา จากออสเตรเลียก็มันใหญ่อยู่ไทย อ๋อเรือออกแล้วก็ปลูกไม้ มาข้างกลางนี่เป็นคลองน้ำแล้วปล่อยปลาด้วยนี่ ปล่อยปลาลงไปในนี้แล้วสันแล้วว่า โอ้ปลาคุณก็เป็นน้าเขา อ้าวสำหรับคลิปนี้ก็ ปู่เยี่ยมอำลาพาจาก พามาชมแม่วาลีซื่อๆหรอกครับเราเฮ็ดอีหยังในสันดอกยามนี่ คันบ่มาหลายมือก็ ขัดลอยได้ <laughs> ลอยได้ลอยบอกอยู่นี่ละ โศกเรื่องหลับอ่า ชมนาเขาของเราก่อนครับ เขาเขียวๆ อัดปุ๋ยอันยังเราก็ พึบต้นตัวเนี่ย เป็นเขาเป็นน้ำได้ เป็นข้าวเป็นน้ำ เฮ็ดเมื่อยกับมานั่งตูบนี้ เสาพักกิน น้ำเย็นๆตัวแมวอาลี เพิ่นเฮ็ดตูบดีแท้เด้ครับ <laughs> บ่เห็นหยัง อ้าวขอบคุณหลายๆแม่วาลีก็ได้ คลิปนี้ปู่เยี่ยมกับอำลาพาจากมาซองเบิ่งเราซื่อๆดอก คลิปหน้าก็สิมาถ่ายทำอีกก่อน ให้เว้นไปจากสองสามมื้อก่อน เราก็ยืนยันแปดสองคือเก่าละ ตรงกันหลายคนเด้อเลขแม่วาลีแปดสอง ตาแบรี่ก็มามักแปดสอง โอ้หลายคนอยู่เด้อมักแปดสอง ห้องน้ำอยู่ว่าท่าน มักตัวนี้ละว่าว่า แปดสองแปดสามนี่ละว่าว่า ไปก็ได้ อ่าขอให้เป็นเลขโชคเลขมันกับทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ปู่เยี่ยมอำลาพาจาก อืมน้ำแม่วาลี อ่าชมให้ชมสวนแล้วแหละก็อำลาพาจากไปเอาลอตเตอรี่กันแล้วกัน ครับปู่เยี่ยมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม